ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงเสี่ยงทายไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่กันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านทั้งท่านที่รับชมเป็นประจำและท่านที่มาใหม่นะครับ ผมทำการดูดวงนี้ด้วยตัวผมเองนะครับ ไม่มีทีมงาน ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีแอดมิน ไม่มีลูกศิษย์ใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะครับ การดูดวงในวันนี้ก็ดูกันแบบ random เสี่ยงทายไพ่ทาโร่กันนะครับ โดยผมจะใช้ไพ่2สำรับในการเปิดร่วมกันเพื่อความแม่นยำสูงสุด คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะครับทำใจสบายๆ ผมจะขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับคำทำนายของผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แต่อย่างไรก็แล้วแต่คำทำนายทุกอย่างนี้อ้างอิงมาจากตำราสากลนะครับ โอเค ผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะ มาเริ่มกันเลยนะครับทำใจสบายๆ คิดถึงพระคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์นะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มสับไพ่แล้วนะครับ เราจะทำการเปิดไพ่สดๆนะ random วันนี้หัวข้อ ความสุขใจอะไรที่คุณจะได้รับเร็วๆนี้นะครับ ความสุขทางใจ ความสุขใจใด ๆ ที่คุณจะได้รับเร็วๆนี้นะครับทำใจสบายๆนะครับ มาลุ้นกัน ใบแรกคุณจะได้อะไร ความสุขใจเรื่องอะไรที่คุณจะได้รับเร็วๆนี้ โอ้เด็กถือดาบ Page of Swords อย่างแรกเลยความหมายที่1ไพ่1ใบตีความได้หลายความหมายใบนี้ความหมายแรกที่ผมตีความนะอ้างอิงจากตำราสากลเด็กถือดาบมาผมมองว่าคุณจะมีจิตใจที่เข้มแข็งกล้าแกร่งเรียกว่าช่วงนี้ คุณไม่ค่อยหวาดหวั่นหวั่นไหวอุปสรรคใดๆ ไม่ย่อท้อต่อกิจการงานใดๆทั้งสิ้น ต่อให้เหนื่อยแค่ไหนก็สามารถฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ แต่ความหมายที่2ก็อาจจะน่ารักนิดหน่อยหมายความว่าบางท่านที่เกี่ยวข้องกับคนอายุน้อยกว่ามีบุตรบริวารบุตรบริวารอาจจะดื้อบ้างอะไรบ้างก็ขอให้ทำความเข้าใจกันอย่าเพิ่งทะเลาะเบาะแว้งให้ถ้อยทีถ้อยอาศัยค่อยพูดค่อยจากันนะครับกรณีถ้ามีบุตรบริวารดื้อสักหน่อยลองฟังเหตุผลของเขาก่อนเผื่อเขาจะมีไอเดียดีๆบางอย่างนะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแบบนี้ไพ่ใบนี้ผมตีความ2อย่างดังกล่าวนะครับ โอเคไปกันต่อนะแล้วก็ ความสุขใจอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ ความสุขใจอะไร ความสุขใจอะไรที่จะเกิดกับคุณเร็วๆนี้ จะเป็นไปในทิศทางที่ดี นี่ไงดีจริงๆไพ่ดีเราทำนายดีตามตรงตามตำราสากล1ไม้เท้า Ace of Wands ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีที่สุดของไม้เท้าเลยนะ1ไม้เท้าเนี่ยทรงไพ่มาแบบนี้พูดไม่เคยผิดปากดีว่าดี1ไม้เท้างานการคุณจะก้าวหน้าโดยลำดับถ้าใครเคยติดขัดใดๆจะพบทางออกพบทางแก้มีทางคลี่คลายหรือมีคนมาช่วยแบบนี้ส่วนคุณที่ยังว่างงานหรือตกงานอยู่มีโอกาสได้งานนะแต่ก็ต้องขยันด้วยนะเราทำนายกันตามตรงอยู่เสมอว่าเมื่อดวงดีแล้วต้องขยันขันแข็งด้วยไม่ใช่นั่งรอดวงอย่างเดียวขออนุญาตทำนายตามตรงไม่ได้ว่านะครับนะ ดวงดีแล้วต้องขยันขันแข็งด้วยแต่หนึ่งไม้เท้ามาการงานดีแน่นอน ดีอย่างไรดีมากดีน้อยแค่ไหนเดี๋ยวมาดูใบถัดไปกันนะครับขอไพ่ขยายเพิ่มเติมหน่อยสิ มา ความสุขใจอะไรที่คุณจะได้รับเร็วๆนี้ โอ้โห10ถ้วย Ten of Cups ยินดีด้วยไม่ว่าคุณจะเหนื่อยการงานเหนื่อยผู้คนหรือเหนื่อยเรื่องใดก็แล้วแต่แต่ครอบครัวคุณยังสุขสันต์อยู่10ถ้วย Ten of Cups ไพ่ครอบครัวสุขสันต์ครอบครัวในที่นี้เป็นได้ทั้งครอบครัวโดยกำเนิดพ่อแม่พี่น้องหรือครอบครัวที่คุณสร้างเองคือสามีภรรยาบุตรแบบนี้นะครับไม่ว่าคุณจะมีครอบครัวกี่ครอบครัวก็แล้วแต่นะครับบางทีคนเราสามารถมีครอบครัวได้มากกว่าหนึ่งนะครอบครัวตัวเองครอบครัวแฟนครอบครัวเพื่อนครอบครัวที่รักหรือแม้แต่ผู้ใหญ่ที่นับถือก็ได้นะต่อให้ไม่ใช่สายเลือดกันแต่ถ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่นับถือกันเขาเหล่านั้นจะนำความสุขความสบายความเจริญมาให้คุณเป็นอย่างมากเน้นย้ำว่าเป็นความสุขทางใจโดยมากคุณอาจจะไม่ได้มีทรัพย์สินอะไรเงินทองอะไรมากมายอาจจะไม่ได้ร่ำรวยมหาศาลแต่คุณจะมีกินมีใช้ไม่อด10ถ้วยอุดมสมบูรณ์ทั้งทางกายทางใจทางโลกทางธรรมครอบครัวเป็นที่พึ่งพาได้พึ่งพิงได้ถ้าบางคนแย้งว่าโอ้ยครอบครัวฉันมีแต่ความทะเลาะเบาะแว้งอันนั้นก็ทำนายได้อีกอย่างว่าปัญหาต่างๆกำลังจะคลี่คลายจะเจรจากันได้ตกลงกันได้หากใครมีปัญหาภายในครอบครัวขอทำนายด้วยใบนี้ว่าปัญหาจะคลี่คลายและจะกลับมาคืนดีกันดังเดิมนะครับส่วนท่านที่ไม่ได้มีปัญหาใดๆก็มีความสุขยิ่งขึ้นไปอีก ความสุขทางใจเริ่มมาแล้ว พลังงานชัดเจนขึ้นเรื่อยๆทีละนิดนะครับ เสี่ยงทายไพ่เราจะดูไปตามความหมายของไพ่แต่ละใบแล้วเอาผลรวมมาทำนายร่วมกัน โอ้โห ราชาเหรียญ King of Pentacles ดีกว่านี้นะวันนี้ไม่น่ามีอีกแล้วนะ ราชาเหรียญ King of Pentacles ไพ่อภิมหาเศรษฐีวันนี้ก็ต้องทำนายตามตรงตามตำราสากลเลยนะราชาเหรียญ King of Pentacles คุณที่ดูไพ่เป็นประจำย่อมทราบดีเป็นไพ่อภิมหาเศรษฐีการหยิบได้ใบนี้หมายความว่าเราจะรวยพันล้านในวันนี้พรุ่งนี้เลยไหมก็ไม่ขนาดนั้นนะการดูดวงดูอย่างมีสติไม่งมงายอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงที่จับต้องได้ไพ่อภิมหาเศรษฐีออกมาเป็นแนวทางที่ดีบ่งบอกว่าชีวิตนี้คุณมีโอกาสร่ำรวย ชีวิตนี้มีโอกาสร่ำรวยถ้าขยันขันแข็งซื่อสัตย์สุจริตทำมาหากินในทางที่ถูกต้องรู้จักเก็บออมเงินไม่สุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยเกินตัวเกินกำลังแบบนี้คุณมีโอกาสร่ำรวยได้นะครับอย่างที่หนึ่งจากการสร้างเนื้อสร้างตัวอย่างที่สองใบที่ทำนายได้อีกอย่างหนึ่งนะว่าคุณอาจจะอยู่ในสายตาของคนรวยมีคนรวยมาจีบคนฐานะดีมาจีบฐานะดีไม่ใช่ฐานะดีอย่างเดียวแล้วนิสัยดีไหมคุณอาจจะสงสัยนะ ราชาเหรียญฐานะดีนิสัยดีด้วยคนเกือบจะเรียกว่า perfect เลยนะบางทีโอเคคนเราไม่สามารถสมบูรณ์แบบได้แต่คำว่าราชาเหรียญนี่เพียบพร้อมนะเป็นไปได้นอกจากคุณจะร่ำรวยด้วยตัวเองแล้วมีโอกาสที่คนรวยกำลังสนใจคุณอยู่หรืออีกความหมายหนึ่งถ้าเขาไม่ได้มาสนใจจะจีบคุณในเชิงชู้สาวความราชาเหรียญนี่ก็คือผู้หลักผู้ใหญ่ที่ จับตามองคุณอยู่ด้วยความเมตตาเอ็นดูอยากช่วยเหลืออยากสนับสนุนคุณในด้านการงานโดดเด่นทั้งการงานและการเงินนะครับแล้วก็ธาตุดินก็เด่นนะมังกรพฤษภกันใบนี้ธาตุดินก็เด่นมังกรพฤษภกันแต่ธาตุอื่นก็ดูได้เช่นกันนะครับ แล้วเมื่อกี้ก็10ถ้วยเมื่อกี้ก็เป็นธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก1ไม้เท้าใบเมื่อกี้ก็เป็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเด่นมากธาตุลมยังไม่ปรากฏอ๋อมาแล้วธาตุลมเด็กถือดาบก็มีธาตุลมก็มาแล้ววันนี้ออกมาแล้วทุกธาตุเลยเพราะฉะนั้นไม่อยากให้ไปซีเรียสเรื่องธาตุเรื่องราศีมากมายนักใครก็ดูได้เพราะนี่เป็นการเสี่ยงทายแบบ random นะครับโอเคประมาณนี้นะเดี๋ยวมาดูกันต่อเลยนะครับแล้วก็ โห7เหรียญ Seven of Pentacles ใบนี้ก็ดีงามเมื่อกี้มีราชาเหรียญตัวแทนของอภิมหาเศรษฐีออกมาแล้วยังคงมี7เหรียญออกมาด้วยหมายความว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีใครบางคนหรือสำหรับบางท่านที่กำลังคิดจะมีกิจการส่วนตัวอยากทำงานส่วนตัวอยากเป็นเจ้าของกิจการสามารถเริ่มต้นทำได้ไม่จำเป็นต้องรอให้มีความพร้อม 100% นะครับมีความพร้อมแค่ไหนทำแค่นั้นตามกำลังอย่าให้เกินกำลังค่อยๆโตทำจากเล็กไปใหญ่ทำจากน้อยไปมากแบบนี้ค่อยๆโตแล้วคุณจะเจริญเติบโตได้อย่างดีโดยลำดับเป็นขั้นเป็นตอนนะครับนะบางท่านทำงานประจำอยู่อยากมีธุรกิจส่วนตัวอ่ะลองจัดสรรเวลาว่างในวันหยุดลองทำดูซิดูทิศทางว่ามันไปได้ดีแค่ไหนเป็นไปได้แค่ไหนผลกำไรคุ้มไหมรายได้คุ้มไหมเหนื่อยเกินไปหรือเปล่าอะไรแบบนี้สามารถทำได้นะครับนะถ้าวันใดวันหนึ่งผลประกอบการจากงานอิสระแซงหน้างานประจำคุณอาจจะออกมาทำเต็มตัวเลยก็ได้แต่ถ้ามันยังไม่มากพอที่จะเลี้ยงตัวก็ทำงานประจำไปก่อนแล้วทำธุรกิจส่วนตัวควบคู่กันไปแต่ถ้าเหนื่อยเกินไปก็อาจจะพับไว้ก่อนอันนี้ก็แล้วแต่ท่านลองไปพิจารณาดูนะครับ แต่ละท่านแต่ละบริบทแต่ละชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกันเอาเป็นว่าขอให้ยึดหลักว่าทำด้วยความพร้อมเท่าที่มีไม่เกินกำลังอย่าไปกู้หนี้ยืมสินใดๆมาเพราะเดี๋ยวจะเกิดปัญหาในภายหลังในอนาคตภายภาคหน้านะทำเท่าที่ไหวประมาณนี้ลองดูได้นะท่านที่คาดหวังเรื่องธุรกิจส่วนตัวสามารถเริ่มต้นได้เลยนะครับ ทำจากเล็กไปใหญ่น้อยไปมากดังกล่าว ค่อยๆโตแล้วจะดี คำว่าร่ำรวยอยู่ไม่ไกลส่วนท่านที่มั่งมีสีสุขดีอยู่แล้วก็จะมีเงินมากขึ้นไปอีกประมาณนี้เอาเรียกว่าเก็บเงินอยู่นะแล้วก็ โอ้โห7เหรียญ8เหรียญมาต่อกันเลยใบนี้ยิ่ง confirm ตอกย้ำว่าขยันแล้วรวยสู้แล้วรวยสู้กับใครหมายถึงสู้กับตัวเองสู้กับความขี้เกียจสู้กับกิเลสในใจต่างๆนานานี่เราเน้นการทำนายแบบมีเหตุผลจับต้องได้นำไปประยุกต์ใช้ได้ไม่ขายฝันนี่เรื่องจริง7เหรียญ8เหรียญออกมา ขยันทำมาหากินแล้วรวยแน่นอนความราชาเหรียญมีโอกาสมั่งคั่งร่ำรวยรวยแต่ละคนไม่เท่ากันแล้วแต่ความต้องการมากน้อยแค่ไหนแต่ที่แน่ๆก็คือ7เหรียญ8เหรียญมาคู่กันไพ่ย้ำชัดเจนว่าขอให้ขยันอย่างต่อเนื่องขยันอย่างสม่ำเสมออย่าท้อแท้อย่าท้อถอย มุ่งมั่นตั้งใจให้เต็มที่แล้วดีเองประมาณนี้ธาตุดินก็ยังเด่นมากอยู่มังกรพฤษภกันวันนี้ธาตุดินเด่นเป็นพิเศษนะครับแต่ธาตุอื่นก็ดูได้เช่นกันดังกล่าวนะเพราะนี่คือการเสี่ยงทาย random สุ่มพลังงานเสี่ยงเป็นการเสี่ยงทายชนิดหนึ่งนะ แล้วก็ โอ้ The Chariot ราศีกรกฎก็เด่นแล้วก็ใบนี้ก็ทำนายตามหน้าไพ่ตามตำราได้ว่าความสำเร็จใกล้เข้ามาถึงแล้วสำหรับบางท่านหรือบางท่านกำลังประสบความสำเร็จบางท่านอาจจะประสบความสำเร็จแล้วกำลังเลี้ยงฉลองกันอยู่หรือบางท่านกำลังเรียกว่าเติบโตไปอีกก้าวหนึ่งแบบนี้ก็เป็นไปได้นี่คือความหมายที่หนึ่งความสำเร็จกำลังมาหรือสำเร็จแล้วในบางท่านส่วนความหมายที่2ก็คือจะมีโชคลาภจากการเดินทางโชคลาภจากคนทางไกลแบบนี้ก็ได้เช่นกันอีกอย่างนั้น The Chariot ท่านที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการที่ต้องเดินทางเป็นประจำหรือทำงานเกี่ยวกับยานพาหนะใดๆก็แล้วแต่โดดเด่นมากช่วงนี้ดวงขึ้นมือขึ้นมีโอกาสรับทรัพย์ทำกำไรได้สูงเลยนะครับรับไว้เลยนะ โอเคไปกันต่อครับแล้วก็ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ โอ้โห ห้าดาบ Five of Swords ใบนี้เป็นไพ่อุปสรรคเล็กน้อยคุณไม่ต้องกลัว5ดาบ5ดาบใบนี้ออกมาบอกว่าถ้าคุณเคยมีปัญหาใดในอดีตความเสียใจจิตตกใดๆก็แล้วแต่ที่ผ่านมาขอให้พยายามปล่อยวางให้ได้บางท่านขออนุญาตใช้คำว่าอาจจะฟุ้งซ่านเพราะเก็บเรื่องในอดีตมาคิดใบนี้ออกมาแนะนำตามตรงนะว่าถ้าคุณปล่อยวางอดีตได้แล้วมุ่งหน้าไปสู่ปัจจุบันมุ่งหน้าไปสู่อนาคตคุณจะมีความสุขความเจริญมากขึ้นเราทำนายกันตามตรงไพ่ดีว่าดีถ้าไพ่ไม่ดีเรามีวิธีแนะนำหาทางออกหาทางแก้ไขให้การแก้ไขของ5ดาบไม่ยากวางสิ่งที่ไม่จำเป็นลงวางสิ่งที่ไม่จำเป็นอะไรไม่จำเป็นของแต่ละคนไม่เท่ากันคุณลองพิจารณาดูว่าอะไรที่คุณแบกไว้แล้วถ่วงชีวิตถ่วงความเจริญโดยใช่เหตุวางมันลงซะแล้วชีวิตจะเบาสบายมีเวลาไปทำมาหากินมีเวลาไปพัฒนาตัวเองมากขึ้นนะครับประมาณนี้ลองดูนะ ไม่ต้องกลัวครับ5ดาบเนี่ยมันเล็กน้อย เป็นอุปสรรคที่เล็กน้อยถึงปานกลางไม่ได้ใหญ่หลวงอะไรนะครับ สามารถปล่อยวางได้ด้วยตัวคุณเองนะแล้วก็ นี่ไง3เหรียญ Three of Pentacles ถ้าคุณปล่อยวางอดีตอันจะปวดได้ในบางท่านหรือปล่อยวางเรื่องไม่เป็นเรื่องใดๆก็แล้วแต่ปล่อยวางภาระบางอย่างที่ไม่จำเป็นคุณจะเจอสิ่งใหม่ๆสังคมใหม่มิตรใหม่ connection ใหม่มีโอกาสพบปะเปิดโลกใบใหม่เปิดโลกกว้างชีวิตจะก้าวหน้ามากขึ้นเจอผู้คนที่เอื้อต่อการงานเอื้อต่อการใช้ชีวิตอย่างน้อยที่สุดต่อให้ไม่เกิดการงานการเงินใดๆคุณจะได้รับความสุขความสบายใจจากมิตรใหม่ เจอมิตรใหม่สังคมใหม่ที่เข้าอกเข้าใจกันเป็นที่ปรึกษารับฟังกันได้แบบนี้ก็ยังดีนะครับนะไม่ว่าจะเป็น connection ทางใจหรือทางการงานก็แล้วแต่ล้วนดีทั้งนั้นสังคมคุณจะกว้างออกไปนะครับ ขอให้ทำใจสบายๆเป็นใช้ได้ยิ่งใจสบายยิ่งก้าวหน้าเร็วนะ ยิ่งใจสบายยิ่งก้าวหน้าเร็วเพราะเวลาใจสบายมันจะสติมาปัญญาเกิดมันจะคิดออก เวลาเราเครียดเนี่ยเราคิดไม่ออกคิดอะไรก็คิดไม่ออกสักทีแต่พอใจสงบใจสบายมันจะคิดออกว่าจะเอายังไงกับชีวิตต่อไปประมาณนี้นะครับโอเคพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆมาดูกันต่อนะครับ โหหนึ่งดาบ Ace of Swords ใบนี้ก็สุดยอดไพ่ดาบปกติเป็นไพ่อุปสรรคยกเว้นหนึ่งดาบหนึ่งดาบหมายถึงความมุ่งมั่นตั้งใจการเอาชนะอุปสรรคแล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมาก เอาความหมายของใบนี้ไปร่วมกับไพ่ที่ผ่านมาที่เปิดไปแล้วนะครับทำนายดีว่าการงานการเงินคุณโดดเด่นมากช่วงนี้ความสุขที่คุณจะได้รับนะโดดเด่นมากเรื่องการงานการเงินนะครับคุณจะเรียกว่าถ้ามีปัญหาใดๆก็แล้วแต่ในเรื่องการงานการเงินจะคลี่คลายได้ถ้าตั้งอกตั้งใจทำอะไรอยู่ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจและจะประสบความสำเร็จแน่นอน รับไว้เลยนะ ไปกันต่อนะครับแล้วก็ โอ้อัศวินเหรียญ Knight of Pentacles ใบนี้มาไม่ผิดหวัง โชคลาภกำลังมาทีละน้อยทีละน้อยไม่มากนักแต่มาเรื่อยๆโชคลาภไม่ได้หมายถึงการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงลอตเตอรี่อะไรอย่างเดียวหมายถึงการได้สิ่งอันพึงประสงค์ได้สิ่งที่อยากได้มานานแล้วมีคนเอาสตางค์มาให้มีคนเอาของชอบมาให้มีคนมาอุดหนุนบางท่าน ทำงานแล้วเหนื่อยคุ้มได้ลูกค้าเพิ่มแบบนี้คนค้าคนขายได้ลูกค้าเพิ่มอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นผลประโยชน์ที่จับต้องได้จะได้มามากขึ้นแล้วได้เรื่อยๆด้วยมีคนมาหยิบยื่นโชคลาภโชคดีให้เรื่อยๆย้ำว่าโชคลาภไม่ใช่การเสี่ยงโชคอย่างเดียวนะครับการค้าขายก็นับรวมด้วยโชคลาภโดยเสน่หามีคนเอาของดีของถูกใจมาให้ก็นับรวมด้วยอะไรก็แล้วแต่ที่คุณอยากได้คุณจะได้ได้ไม่มากแต่ได้เรื่อยๆ ประมาณนี้โอเคไปกันต่อนะครับ ดีนะ ได้ไม่มากแต่ได้เรื่อยๆเนี่ย เพราะบางทีถ้ามาก้อนใหญ่เดี๋ยวตกใจ แต่มันก็ดีนะจะใหญ่จะเล็กก็ดีทั้งนั้นแหละขอให้ได้มาเถอะ มาดูกันต่อนะครับ โชคดีกำลังมาเรื่อยๆความสุขใจที่จะเกิดกับคุณนะครับ โอ้ เฮ้ยไม่ธรรมดา ไพ่ทาโร่เป็นอะไรที่อัศจรรย์ใจ1เหรียญ Ace of Pentacles เมื่อกี้เราเพิ่งได้อัศวินเหรียญโชคลาภเล็กๆที่มาเรื่อยๆทำนายไปอย่างนั้นตามหน้าไพ่แล้ว1เหรียญก็ตามออกมาโชคใหญ่ก็ตามมาติดๆคุณครับ1เหรียญตามออกมา Ace of Pentacles ไม่ธรรมดาวันนี้มีทั้งอัศวินเหรียญ Knight of Pentacles แล้วก็1เหรียญ Ace of Pentacles ออกมาตามๆติดๆกันแปลว่าตาม2ใบนี้และบริบทนี้นะโชคลาภโชคดีการเงินของคุณจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ จากเคยได้น้อยจะได้มากขึ้นจากเคยที่ได้มากอยู่แล้วจะมากขึ้นไปอีกแล้ว1เหรียญเนี่ยที่เมื่อกี้ตอนอัศวินเหรียญผมทำนายไปว่าดวงเสี่ยงโชคอาจจะไม่ค่อยมีหรือได้โชคเล็กโชคน้อยแต่เมื่อ1เหรียญปรากฏก็ต้องทำนายเพิ่มเติมอัปเดตว่าตอนนี้ดวงเสี่ยงโชคมาแล้วไม่ธรรมดาเหมือนไพ่เขาจะรู้ใจเราเลยนะโอ้โหโชคใหญ่กำลังตามมาติดๆครับเร่งทำความดีเลยนะ ยิ่งทำความดียิ่งมีโอกาสได้โชคใหญ่ ไปกันต่อนะครับแล้วก็ โอ้โห Devil โชคใหญ่มาและ Devil ตามออกมาติดๆเหมือนจะรู้ใจไพ่ทาโร่เขารู้ใจเราจริงๆพอมีเงินมีทองมีโชคมีลาภกิเลสตามมาทันทีเลยคุณเห็นไหม Devil ตามออกมาเห็นๆเลยนั่นหมายความว่าอะไรใบนี้เขามาบอก2อย่างอย่างแรกในทางที่ดีคือคุณจะมีความอิ่มหนำสำราญทางโลก เงินพร้อมความสุขพร้อมอยากกินอะไรได้กินอยากทำอะไรได้ทำอยากช้อปปิ้งอยากเที่ยวเต็มที่อิ่มหนำสำราญแต่ก็มีคำเตือนเมื่ออิ่มหนำสำราญทางโลกแล้วอย่าเผลออิ่มหนำสำราญมากเกินไปจนถึงขั้นมัวเมานี่ดูไพ่ดูให้เกิดประโยชน์ Devil เป็นไพ่มีดีมีร้ายความหมายดีคืออิ่มหนำสำราญทางโลกแต่ความหมายที่ต้องเตือนกันคือระวังความมัวเมาลุ่มหลงนะครับประมาณนี้ balance ให้ดีแล้วชีวิตทางโลกของคุณจะอุดมสมบูรณ์มากอ่ะแล้วมีความหมายหนึ่งคุณจะมีเสน่ห์มากขึ้นด้วยนะไม่ธรรมดานะครับพอมีตังค์แล้วราศีจับก็ใช้ให้มันพอเหมาะพอสมแล้วกันนะไม่ใช่เลี้ยงคนอื่นหมดนะครับเก็บออมบ้างประมาณนี้ระวัง Devil นะมีดีมีร้ายตีความดีก็ได้อิ่มหนำสำราญแต่ก็มีคำเตือนคือระวังอย่ามัวเมาโอเคไปกันต่อแล้วก็ สวยงามวันนี้พลังงานน่าเอ็นดู พอมีตังค์ปุ๊บ Devil มาปั๊บเลยเหลือเชื่อไพ่รู้ใจเรามาก <laughs> โอเคคุณจะเอาตัวรอดได้อัศวินไม้เท้า Knight of Wands เมื่อกี้มี Devil ตอนนี้อัศวินไม้เท้าตามออกมาเบรกแล้วว่า มีเงินมีทองแล้วเก็บเงินเก็บทองแล้วขยันขันแข็งทำงานต่อไปแบบนี้ไม่ประมาทกับชีวิตโอเคดีงามครับไปกันต่อนะแล้วก็ การงานการเงินโดดเด่นมากวันนี้ ผมมองว่าความสุขทางใจของคุณจะเป็นเรื่องของความที่คุณจะเบาใจมากขึ้น ภาระทางกายภาระทางโลกภาระทางการเงินจะน้อยลงทำให้ใจสบายมากขึ้นแบบนี้นะครับ ความสัมพันธ์ยังไม่เด่นโอ้ไม่เด่นจริงๆ8ดาบ Eight of Swords ถ้าคาดหวังเรื่องความสัมพันธ์ณเวลานี้ยังไม่เด่นแต่ก็ไม่แน่เดี๋ยวดูใบต่อๆไปแต่ถ้าฟันธงด้วยใบนี้คุณเองยังมีปัญหาทางใจบางอย่างที่ยังปลดล็อกตัวเองไม่ได้ยังปลดล็อกตัวเองไม่ได้ต่อให้มีงานดีเงินดีแต่บางทีคุณยังแอบกังวลสิ่งใดๆลึกๆถูกหรือไม่ถูกปัญหาค้างเก่าอย่างที่ผมกล่าวไปแล้วตอนแรกย้ำเลยนะถ้าคุณมีปัญหาค้างเก่าปัญหาคาใจใดๆปล่อยวางให้ได้แล้วจะดีนะครับบางทีเหมือนปัญหาไม่ได้ใช่เรื่องสำคัญใหญ่โตอะไรหรือเรื่องราวที่ผ่านไปนานมากแล้วแต่คุณยังจำฝังใจอยู่ทำให้ความเครียดตามหลอกตามหลอนอยู่แบบนี้ปล่อยวางได้เมื่อไหร่เบาใจเมื่อนั้นนะโอเคไปกันต่อครับ ขอให้ได้ไพ่ดีๆออกมานะครับ ทำใจสบายๆอธิษฐานร่วมกันอยากได้อะไรที่ไม่เกินวาสนาอธิษฐานเลย นี่ไม่ทันขาดคำ โชคดีที่ไม่เกินวาสนา The High Priestess เสน่ห์ของคุณความสามารถของคุณสิ่งใดก็แล้วแต่คุณสมบัติของคุณจะทำให้คุณมีความสุขความเจริญเติบโตได้ในวิถีเส้นทางของคุณเป็นอย่างดีขออนุญาตทำนายตามตรงว่าอย่าออกนอกลู่นอกทางแล้วจะดีนี่ไม่ใช่คำตำหนินี่ไม่ได้ว่ากันอันนี้ทำนายตามตรงตามหน้าไพ่ใช้เสน่ห์ของคุณให้เกิดประโยชน์ใช้ความสามารถของคุณให้เกิดประโยชน์นะครับแล้วคุณจะมีแต่คนนิยมชมชอบมีผู้คนเข้ามารักมาชอบรักชอบในที่นี้ไม่ได้แปลว่าจะต้องมาจีบเป็นแฟนมาเชิงชู้สาวแต่หมายความว่าจะได้รับความเมตตาเอ็นดูเป็นอย่างดีคนค้าคนขายเด่นมากลูกค้าเพียบทรงนี้มานะรับไว้เลยนะครับถ้าคนทำงานประจำก็เจ้านายเมตตาเพื่อนร่วมงานดีแบบนี้ตีความได้หลายอย่างนะไปดูกันต่อนะครับ ดูได้ทุกคนทุกเพศทุกวัยดูได้หมด โอ้โหพูดไม่ทันขาดคำ Wheel of Fortune โชคดีตามมาแล้วใบนี้จริงๆกงล้อโชคชะตาสามารถเป็นโชคดีก็ได้โชคขาลงก็ได้หมุนเวียนเปลี่ยนไปขึ้นบ้างลงบ้างโชคชะตาของคนเรานะหมุนเวียนเปลี่ยนไปได้แต่บริบทแบบนี้พลังงานดีออกมาตั้งแต่ต้นแบบนี้ Wheel of Fortune มายืนยันว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงดวงดีขาขึ้นของคุณหยิบจับอะไรมักประสบความสำเร็จเป็นส่วนใหญ่ คุณจะมีความโชคดีนะครับแล้วก็มีความเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างดีไม่มีใครทำอะไรคุณได้ยกเว้นสะดุดขาตัวเอง ย้ำเลยนะ ถึงไพ่จะดีแต่เราก็ต้องมีคำแนะนำตามตรงเช่นกันนะ คุณจะมีความเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างดีไม่มีใครขัดขวางคุณได้ยกเว้นสะดุดขาตัวเองล้มเพราะฉะนั้นอย่าประมาทนี่ดูดวงดูให้เกิดประโยชน์นะครับ นะ ดวงดีแล้วอย่าประมาทนะครับแล้วก็ไปกันต่อนะ โอ้พูดไม่ทันขาดคำอย่าประมาท Hermit ออกมาเลยไพ่รู้ใจเราอีกแล้ว The Hermit ไพ่ฤาษีออกมาบ่งบอกว่าเมื่อมีความสุขความอิ่มหนำสำราญทางโลกแล้วเมื่อก่อนหน้านี้มี Devil แล้วมี The Hermit ตามมาเขาบ่งบอกชัดเจนไพ่บอกชัดมากว่า มีความสุขได้แต่อย่าลืมความสงบ มีความสุขแล้วอย่าลืมความสงบ ความสงบในที่นี้จะพักผ่อนเฉยๆชิลๆก็ได้หรือบางท่านเข้มข้นกว่านั้นจะไปปฏิบัติธรรมก็ได้นะครับถ้าสะดวกไปปฏิบัติธรรมผมก็อนุโมทนาด้วยแต่ถ้าไม่สะดวกจะทำใจสงบอยู่ที่บ้านก็ได้ปฏิบัติธรรมอยู่ที่บ้านก็ได้ ธรรมะความสงบอยู่ที่ใจนะถ้าใจเราสงบเราอยู่ที่ไหนก็ได้นะครับจะไปวัดก็ได้อยู่บ้านก็ดีหรือทำอะไรก็แล้วแต่ในทุกอิริยาบถสามารถทำให้ใจสงบได้เมื่อใจสงบคุณก็จะเรียกว่าสติมาปัญญาเกิดดังกล่าวไปแล้วเช่นกันใจสงบก็จะคิดออกสมองก็จะแล่นพอสมองแล่นคิดออกก็ทำงานดีลื่นคล่องเดี๋ยวเงินก็มามันจะเป็นวงจรที่ดีนะประมาณนี้นะครับ ใจสงบคิดออกสติมาปัญญาเกิดงานสำเร็จเงินมาวงจรที่ดีเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ นะ ขอให้เชื่อกันนะครับเราแนะนำด้วยความหวังดีในฐานะกัลยาณมิตรนะครับดวงดีขนาดนี้บางคนยังท้อใจอยู่ พยายามตัดความคิดลบๆทิ้งไป ขอให้เชื่อมั่นว่าฉันดวงดีแล้วฉันจะตั้งใจมุ่งมั่นทำความดีขยันขันแข็งรวย ถ้าทำได้ตามนี้นะ ถ้าดวงดีแล้วนั่งเฉยๆก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นนะดวงดีเราต้องขยันด้วยนะครับ การพึ่งพาตัวเองสำคัญที่สุดก่อนจะพึ่งพาใครดวงชะตาก็ส่วนหนึ่งดวงดีแล้วเร่งทำความดีเลย โอ้สองดาบ Two of Swords โอกาสมาแล้วอย่าไปมองสองดาบว่าเป็นอุปสรรคสองดาบนี้ผมมองจากบริบทนี้คุณจะมีทางเลือกดีๆเข้ามาอย่างน้อยสองทางให้เลือกไม่ซ้ายก็ขวาไม่หนึ่งก็สองอาจจะเป็นงานใหม่โอกาสใหม่ๆความสัมพันธ์ใหม่ๆอะไรก็แล้วแต่ที่คุณต้องตัดสินใจเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเลือกให้ดีเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองแล้วคุณจะเจริญก้าวหน้านะครับไม่ต้องกลัวสองดาบ มาดูกันต่อนะครับ ขอให้มีพลังงานดีๆออกมาหนุนใจกันด้วยเถิด สาธุสาธุรับไว้เลย นี่เจ็ดถ้วยชัดเลยไพ่รู้ใจเราจริงด้วยเมื่อกี้สองดาบออกมาเจ็ดถ้วยออกมาขยายแล้วเจ็ดถ้วยออกมาขยายสองดาบชัดเจนว่าคุณจะมีทางเลือกเข้ามาหลายทางจริงๆ คุณต้องตัดสินใจเลือกสิ่งดีๆให้ตัวเองเจ็ดถ้วยทางเลือกจะเข้ามาเพียบเลยนะดีมากดีน้อยตัวจริงตัวหลอกเลือกให้ดีๆสติมาปัญญาเกิดเลือกให้ดีนะครับประมาณนี้เดี๋ยวไปกันต่อเลยนะครับ โอเคพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเรามาดูกันต่อซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรวันนี้ จะมีไพ่ double ออกมาบ้างหรือไม่วันนี้ โอ้หนึ่งดาบ double สุดยอดมาแล้ว วันนี้มี1ดาบ2ใบแล้วนะครับ จาก2สำรับ1ดาบ2ใบ Ace of Swords 1ดาบ double ไม่ธรรมดา ความขยันขันแข็ง ความมุ่งมั่นตั้งใจ ความไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค จะทำให้คุณรุ่งเรืองแน่นอน 1ดาบ2ใบ1ดาบ double รับไว้เลย ตั้งอกตั้งใจให้มาก ผมเชื่อว่าคุณเป็นคนมุ่งมั่น มาต่อกันเลยนะครับ พลังงานดีมากวันนี้โดดเด่นมากเรื่องการงานการเงิน ความสัมพันธ์ยังไม่ปรากฏสักเท่าไหร่10ถ้วยตอนแรกก็หมายถึงครอบครัวนะ แต่ความสัมพันธ์ส่วนตัวยังไม่เด่น ดูซิว่าความสัมพันธ์จะออกตามมาหรือไม่ ดูกันซิว่าความสัมพันธ์ดีๆจะตามออกมาอีกหรือไม่ หรือจะเด่นเฉพาะการงานการเงินวันนี้ แต่ก็นะ เอางานเอาเงินก่อนเนาะ ถ้างานเงินดีเดี๋ยวความสัมพันธ์ดีเอง ผมว่าอย่างนั้นนะ เฮ้ยไม่ได้ล้อเล่น เราพูดเรื่องความสัมพันธ์วันนี้ไพ่ความสัมพันธ์ยังไม่ออก ออกมาจนได้6ถ้วย Six of Cups มิตรภาพเพื่อนเก่าสังคมเพื่อนฝูงกัลยาณมิตรมาแล้ว คุณมีโอกาสได้รับความโชคดีจากคนกันเอง เพื่อนที่รู้จักกันอยู่แล้วมิตรเก่าเพื่อนเก่า บางคนถามว่าเอ้ย6ถ้วยออกมาแฟนเก่าได้ไหมอย่าไปคิดมากเรื่องแฟนเก่าอะไรที่จบไปแล้วก็ให้จบไปเลย อยู่กับปัจจุบันกัลยาณมิตรของคุณคนอื่นๆยังดี หมายถึงคนห่างทางไกลก็ยังได้ เอาเป็นว่าได้โชคดีจากมิตรดีก็แล้วกันประมาณนี้ ความสัมพันธ์มาแล้วโอเค ดูกันต่อซิว่าความสัมพันธ์จะมีสิ่งใดก้าวหน้าไหม หรือจะยังโดดเด่นเรื่องการงานการเงิน โอ้โห6ดาบไม่ธรรมดา6ถ้วย6ดาบกัลยาณมิตรทางไกลให้โชคมาแน่เขาหรือเธอมาแน่ ไม่ว่าจะมาเรื่องการงานหรือมาด้วยเรื่องหัวใจนี่ไม่ธรรมดา ความสัมพันธ์อันดีกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้แล้วนะครับ เฮ้ยวันนี้โชคดีนะ การงานการเงินเด่นมากความสัมพันธ์ก็ไม่น้อยหน้า ขอเพิ่มอีกสักใบสองใบเดี๋ยวรู้เรื่องแล้ววันนี้ โอ้4ถ้วย ความช่างเลือกความไตร่ตรองเป็นสิ่งที่ดีนะครับ Four of Cups คุณเป็นคนที่มีจุดแข็งอย่างหนึ่งคือคุณจะไม่ด่วนตัดสินอะไรง่ายๆ ขอให้คงความคุณงามความดีนี้ไว้นะ มีความเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อเซนส์ตัวเอง เชื่อสัญชาตญาณ ดูดวงเป็นแนวทางเท่านั้นพอ สิ่งสำคัญคือเชื่อสัญชาตญาณตัวเอง อะไรดีไม่ดีคุณจะรู้ได้ด้วยความรู้สึกของคุณ ไปกันต่อนะครับ แล้วก็ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ โอ้โห อัศวินไม้เท้า double หรือเปล่า คุ้นๆว่ามีเดี๋ยวนะ สักครู่สักครู่ ใช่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  อัศวินไม้เท้า double 2ใบจาก2สำรับ คุณได้อัศวินไม้เท้า2ใบ การงานโดดเด่นมาก ใครรอความก้าวหน้าเรื่องการงานดวงคุณดี ฟ้าเปิดดวงเปิดแล้วนะ เร่งขยันขันแข็งเลยนะ ดวงดีอยู่เฉยๆก็ไม่เกิดอะไรขึ้นย้ำนะ ดวงดีต้องรีบขยันเลยนะครับ มาแล้ว อัศวินไม้เท้า2ใบไม่ธรรมดา มาดูกันต่อเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเอ้ย เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ อยากได้ The Sun จังเลย แต่จะได้หรือไม่ก็ไม่รู้ แล้วแต่วาสนาวันนี้นะครับ เป็นการเสี่ยงทายของวันนี้ ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ดูที่ใบถัดไปจะเป็นอะไร โห Justice ดีงาม คุณจะได้รับสิ่งที่ควรได้ ได้รับความยุติธรรมในชีวิต หากมีปัญหาใดๆอยู่จะคลี่คลายได้อย่างแน่นอน ไม่ต้องสงสัยเลย โอเค อีกสักใบ โอ้ย10ถ้วย 10ถ้วย double คุณครับวันนี้ไม่ธรรมดา ความอุดมสมบูรณ์2ใบพลังงานความอุดมสมบูรณ์พูนสุขครอบครัวสุขสันต์2เท่าได้10ถ้วย Ten of Cups จาก2สำรับไม่ธรรมดาเรื่องครอบครัวเรื่องความสัมพันธ์ของคุณจะอุดมสมบูรณ์พูนสุขเป็นอย่างมากเป็น2เท่ารับไว้เลยนะโอเคโชคดีแล้วเปิดเพิ่มอีกสักใบไหมหรือจะพอแค่นี้อีกสักใบไหมสักใบเนาะลองดูอีกสักใบผมยังลุ้น The Sun อยู่ ได้ไม่ได้ไม่รู้ล่ะแต่พลังงานวันนี้ดวงด้านอื่นดีมากๆแล้วนะ ไม่ว่า The Sun จะออกหรือไม่ ลุ้นกันลุ้นกันลุ้นกันอีกหนึ่งใบเท่านั้น <laughs> The Sun ครับ เราอยากได้ The Sun วันนี้ก็ได้นี่เป็นนิมิตหมายอันดีอย่างแรกเลยนะคืออยากได้อะไรจะได้ตามความปรารถนาและใบนี้ออกมา The Sun ออกมาสำเร็จทุกประการความสำเร็จมาแล้วนะครับรับไว้เลยนะครับโชคดีมากๆอยากได้อะไรจะได้ได้จริงด้วยได้เห็นเลยนะโอ้ยสาธุผมรับด้วยคนโชคดีไปพร้อมๆกันนะครับวันนี้โอเค ขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ